วันนี้แจกสูตรน้ำพริกผัดปลากระป๋องครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทำกินเนี่ยวันนี้ดูแล้วแชร์เก็บไว้เลยนะครับวิธีทำแสนจะง่ายรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ แค่นี้พอ พอน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นมาใส่หอมแดงสับลงไปครับแจ็คใช้สิบหัว ตามด้วยกระเทียมสับสิบกลีบเป็นกระเทียมจีนนะครับ เจียวหอมกระเทียมให้สุกหอมกันเลยนะ เจียวให้สุกและมีกลิ่นหอมได้เลย พอกระเทียมและหอมแดงของเราสุกและมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋อง ยี่ห้อไหนก็ได้นะตามชอบได้เลย ใช้ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะครับใส่ลงไปแล้วก็ยีๆให้เข้ากัน ยีเนื้อให้เละได้เลยนะครับ พร้อมกับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ หอมเลย ถ้าไฟแรงไปเนี่ยลดไฟลงนะครับใช้ไฟเบาๆ ทีนี้เริ่มปรุงรสครับ ใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา พริกป่นจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับความเผ็ดตามชอบนะใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ใส่เยอะได้ครับ น้ำมะขามเปียกครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แจ็คแบบเข้มข้นเลย ออกจากตู้เย็นมา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทำง่ายมากครับวิธีนี้ อื้อหือ ข้นดีจัง ปลากระป๋องยี่ห้อนี้น้ำน้อยดีครับชอบ เนื้อเยอะ ทานเปล่าๆก็อร่อยนะ จะใช้ของโลซ่า เนี่ยพอผัดแห้งๆแบบนี้ใกล้จะได้ที่แล้ว ชิมรสชาติก่อนนะครับ โอเคไหมจะเติมมะนาวอีกเท่าไหร่ อร่อย ขอเพิ่มมะนาวอีกซีกเดียวพอละ บีบมะนาวลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห สุดยอด ทานกับผักสดนะ อร่อยมาก ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ พริกขี้หนู ใส่เป็นลูกโดดลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อันนี้ตามชอบได้เลย สำหรับพริกขี้หนูนะ อื้อหือ นี่ ง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกผัดปลากระป๋อง ปิดแก๊สตักเสิร์ฟครับ เป็นน้ำพริกที่ทำง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ทำเสร็จแล้วได้หนึ่งถ้วยเล็กๆแบบนี้พอดีปลากระป๋องสองกระป๋อง แนะนำให้ทานคู่กับผักสดตามชอบนะครับ อยากให้ทางบ้านลองไปทำทานกันดูนะครับ นี่ แตงกวาจิ้มลงไปแบบนี้เลย นี่นะครับ ไป อื้อหือ very good อย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดูทำง่ายทำไวรสชาติอร่อยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ